ที่สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ไปเจอกันนัดต่อไปนะครับในวันที่ยี่สิบ
ก็สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ได้ขนวัวมาขายแล้วพี่น้องก็ขายเบิดแล้วเนาะขายเบิดแล้วก็
ติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง
ก็ตาเนาะตาแกก็ให้
ขอขอบคุณทุกท่าน
ขนวัวให้แกเนาะ
ท่านท่านผู้ประกอบการ
ขนวัวให้แกแกซื้อวัวกลับไป ไว้อยู่คอกเนาะเพื่อสำรองให้ลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็รับจอบแล้วพี่น้อง ก็ขนมาขายของเจ้าของแล้วก็รับจ้างเนาะขนกลับเนาะ รับจ้างขนกลับเนาะพี่น้องนี่ก็ ถือว่าเต็มแล้วเต็มมาแล้วพี่น้องก็ประมาณสิบเจ็ด สิบแปดตัวเนาะ
ตลาดนัดก็ขอนะครับขอ อวยพรทุกท่าน
ก็ตลาดก็บ่คึกคืนดอกพี่น้องเพราะว่ามันติดช่วงเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง ของตลาดนี่เนาะก็ตลาดสีขอพี่น้อง
ครอบครัวของ
ก็น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายเนาะแล้วก็จะหยุดยาวเนาะ
ว่าสวัสดีครับ
หยุดยาวในช่วงเทศกาลเนาะพี่น้อง
สองเราเจอกันใหม่นะครับก็ขอขอบคุณครับ
ก็วิถีชีวิตเนาะการค้าขายโคกระบือวิถีชีวิตของนายฮ้อยก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ มาตั้งแต่ เอ่อ คืนวันพฤหัสเนาะพี่น้อง ก็มาทำการซื้อขายกันเนาะตอนกลางคืนเนาะจนฮอด อ่าตอนเช้าก็ซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วก็สายๆแล้วพี่น้องประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงก็จะเริ่มทยอย ออกกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ ก็ตาแกบอกว่าซื้อวัวชุดนี้ก็น่าจะได้ขังด้นพี่น้องเพราะว่ามันเป็นวัวคละไส้เนาะ เป็นวัวคละไส้เป็นวัวคละไส้ที่ว่า ไส้นี่ก็จะจะจะทำการซื้อขายยากในจักหน่อยเพราะมันน้อยพี่น้อง มันน้อย เนาะโตโตมันน้อยแห้งนั่นก็จะทำการซื้อขายกันยากอยู่ ต้องใหญ่กว่านี้จักหน่อยพี่น้องจังจะซื้อขายกันคล่องโตเนาะ เพราะว่าราคา มันจะสมดุลกับร่างกายมันน่ะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็รถก็ เริ่มทยอยออกหน้าประตูเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มทยอยออกแล้ว ผมก็น่าจะออกสุดท้ายเขาแล้วพี่น้อง ออกสุดท้ายเลยบ่ต้องไปถ่าคิวก็คือว่ารถเขาออกจนเกือบจะเบิดแล้วพี่น้อง บ่ต้องต่อคิวกันแล้วก็ แล่นหลวงเลยเนาะออกถนนใหญ่กลับบ้านกันเลยเนาะ นี่ก็บ่คึกคืนเนาะพี่น้องพ่อค้าก็น้อย วัวควายก็น้อยเนาะ การซื้อการหามันก็เลยบ่คึกคักกันปานใดเนาะ เพราะว่ามันติดช่วงเทศกาล การค้าขายมันก็จะซอบลงเนาะพี่น้องมันก็จะบ่ค่อยคึกคักปานใดบวกกับสถานการณ์ เอ่อโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกลับกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดินทางกลับกันเลยเนาะ
เอามาแล้ว เอามาแล้ว เอามาแล้ว
ไปพี่น้องก็ทยอยเริ่มเดินทางกลับกันเนาะ นี่ก็ผมก็บ่ได้ขับรถคันนี้มาก็ น่าจะเป็นเดือนแล้วพี่น้อง ก็รู้สึกว่ามันผิดปกติเนาะ ก็ผู้เฒ่าเพิ่นขับเพิ่นก็บ่ค่อยได้สงสัยรถเนาะ